บ้านคุณแม่ก็จะเป็นเหมือนชุดนอนนิดนึงเพราะว่าอย่างที่เปียกเปียกเบิดแล้วพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮ็ดเวียกเบิดมือจักอีหยังแน่อีหยังว่าซุปนั่น ว้าว คุณพ่อถ่ายกลางวันแต่คุณแม่ถ่ายกลางโอ๊ยพ่อขอมาแล้วมีแมงเมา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  มาแรงเมามาแรงเมา หาแล้ว นี่เลยนะคะทุกคนก็จะเป็น feel แบบนี้อืม เอาเรียนบายก็ได้นะเห็นบ่เรียนบาย ได้ไหมอันไหนสวย
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
โอเค ก็จะเป็นแบบ
สวยอยู่
เปิดบ้านที่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวนะคะครั้งแรกที่ เราเปิดให้ชมนะคะวันนี้คุณพ่อก็ลงคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าคุณแม่ก็จะลงช่องคุณแม่อุ้ยไม่เมา ไม่เมา
นี่ลูกอ่อนแลนจับแมงเมา
ลูกอย่าทำร้ายแม่สิลูก เดี๋ยวปล่อยแมงเม่าก่อนมาดูนะคะเดินเดินชมได้เลยนะคะ แมงเมา นี่เดินชมได้เลยก็จะเป็น โต๊ะชุดนี้นะคะคุณแม่ซื้อเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้คุณพ่อนะคะ ก็จะแบบว่าราคาก็จะน่ารักนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองด้วยนะคะก็เลยแบบสื่อซะ สื่อให้มันเลวซะเออที่แรกก็มีชุดนั้นอยู่เด้ ตอนแรกก็มีชุดนี้อยู่อยู่แล้วนะแต่ พอไปเลื่อนเห็นตัวนี้ อุ้ยตัวนี้คือเลิศแท้สินะแต่ตัวนี้ก็สวยนะแต่ต้องทายสารว่ามุมหนึ่งลูก นี่เลยนะคะ
ราคาน่ารักมาก
ราคาน่ารักนี่เลย แต่ชุดนี้ก็โอเคนะก็ถือว่าโอเคน่ารักอืมสวยงาม จะเน้นเป็นตัวใหญ่เพราะว่าอย่างมาตีเพราะว่าเวลามูพวกมากแขกไปแค่มากกับแบบนางได้ได้หลายที่จริงน่ะมันก็เหมาะนะมีสองตัวเพราะว่าบางเทื่อกันเออ ถ้าเฮือนถ้าอย่างพี่น้องก็ฝ่ายมากอะมานั่ง สุมหัวกันได้นะคะนี่เลย
มุมมุมนี้มุมอะไรคะมุมนี้
อันนี้เป็นมุมแบบมุมครัวฝรั่งค่ะ เป็นครัวฝรั่งเป็นแบบ บาร์คุยวันฟินแลนด์ที่จริงเฮ็ดใบงามๆสิ บ่อยู่ดอกพี่น้องมองนี่คิดว่าน่าจะบ่อยู่น่าจะอยู่ข้างหลังตรงที่เป็นครัวไทย ใบทับปิ้งย่างก็จะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบรรยากาศข้างหลังแบบเย็นมากอืมแต่อยู่นี่นี่ก็จะเอานิดหนึ่งนะคะเอานิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนแต่ละห้องกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวมีห้องน้องนาริตะให้ชมด้วยนะน่ารักมากเลย นี่
เดี๋ยวเราตามคุณแม่นะคะ
อันนี้เป็นห้องดูหนังของคุณพ่อนะคะ แต่ว่าอันนี้อันอุปกรณ์พระเดี๋ยวเราให้ดูแค่ตรงนั้นก็ได้เออ เป็นห้องดูหนังก็จะมีทีวีมีเครื่องเสียงเล็กน้อย นี่โอเคเบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นกับเพิ่นเป็นคนที่มักเบิ้ง อ่า Netflix เบิ้งหนังเบิ้งสินะแต่ว่าข่อยบ่มักเบิ้ง คุยวันที่แรกก็ต่างๆก็จะเป็นคน feel เดียวกันเลยว่าชอบดูดูหนังดูอีหยังแบบอุ้ยขอยเบิ้งบ่เป็นขอยเบิ้งเป็นแต่บ่ลั่น อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น วางรองเท้า นี่นะคะ นี่วางรองเท้าได้เลย ตรงนี้นะ วางได้ ได้หลายสั่นพี่น้องก็จะปิด นี่ และกระซิมิ้นคิวนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของได้เยอะนะคะ ตัวนี้เก็บของได้หลายค่ะ เก็บของได้เยอะเก็บของเล่นลูกเก็บรถเข็นลูกเก็บ ของจิปาถะนี่มาห้องนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นห้องน้องโตเกียวนะคะที่เราแบบ ตั้งใจว่าอันตัวนี้เป็นห้องน้องโตเกียว อ่า ห้องนี้ ก็จะบ่ได้สมบูรณ์แบบปานใดเพราะว่าตู้อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่มีตู้เสื้อผ้าแต่เฮาซื้อเป็น มันเป็นโต๊ะเป็นลิ้นชักเป็นอะไรมาเพื่อที่จะเก็บเสื้อผ้าน้องเก็บอ่าเพราะว่าเสื้อผ้าน้องโตเกียวก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆนะคะเราก็จะเป็นตู้แบบนี้ดีกว่านี่แล้วก็ ให้น้องโต น้องใหญ่ขึ้นมาน้องอยากบิวอีกแบบใดอยากตกแต่งแบบใดก็จ้างให้น้องจัดแจงเอาเองนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องน้องห้องน้ำก็จะแบบ feel เป็นห้องลูกก็จริงแต่ว่าเขากับตกแต่งให้มันเป็น feel แบบ ผู้ใหญ่เพราะว่าเขาก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะคะเขาจะบ่เขาจะบ่แต่งเป็นแบบอันมิกกี้เมาส์ คิตตี้หรือว่าอีหยังแบบเป็นสีนะคะเราก็จะแต่งสไตล์แบบผู้ใหญ่ไว้ก่อนโอเค ไป โอเคมาดีนะคะ เริ่มจากไปเรื่อยๆแล้วก็มุมนี้ห้องนี้ตัวนี้ก็จะเป็นมุมอ่า ตกแต่งเนาะยังต่างๆแต่จะมาว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลงตัวบันไดเนี่ยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันนะคะ แชงกะเรีย แชงกะแรงแชงกะเอีย เอานี้ก่อน อ่ะ ตัวนี้จะเป็น แท่นแท่นพระแท่นพระก็จะเป็น บรรพบุรุษรูปคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้นะคะที่เราแบบว่า อ่าที่เรากราบไหว้บูชาเพราะเขาเป็นคนศาสนาพุทธนะคะศาสนาพุทธก็จะมีพระพุทธรูปนี่อย่างอ่าเขาก็จะมาตกแต่งขึ้นมาก็จะได้กราบได้ไหว้บูชานะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูห้อง ห้องเราเลยดีกว่านะคะนี่ ห้องคุณแม่เลยนะ ว้าว นี่เลยค่ะ โซนแต่งตัว โซนแต่งตัว ในนี้จะมีเฉพาะของแพรวพราวมีแต่ของข่อย เพราะว่าของผัวแยกคนละห้อง เพราะว่าเขาตกลงกันแล้วว่า เราจะแยก แยกโซนของใครของมัน เพราะอย่างว่าที่เสื้อผ้ามันหลายแล้วมันมั่วซั่วกัน อีกอย่างหนึ่งก็แบบว่า เพิ่นก็ว่าเขาเฮ็ดหกจังซี่นะ เออ เพราะฉะนั้นดูว่าของใครจะรกจะไม่รก อืม นี่เลยนะคะ ตู้ก็ใส่ได้หลาย ตัวนี้ก็จะเป็นตู้กระจก ซึ่งเราก็ใส่อีหยังก็ได้ที่มันบ่หก ใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย อืม น้ำพุงน้ำหอม นี่ก็ตกแต่งกันไป แล้วก็จะเป็นโซน เตียงนอน นี่ นอนแบบนี้ ว้ายตื่นเต้นเมื่อคืนสิได้นอนแล้วฝันเอาเลข <laughs> ฝันบ่บ่หมานบ่หมานทั้งเลขทั้งเบอร์ เข้ากับจะตกแต่งไปตามสไตล์เฮาคือแบบว่า ฝากไปซื้อของกับเห็นอีหยังกับยิบยิบจับจับจับแล้วก็มาว่าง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 เออ ตามนั้นพี่น้องคะอาจจะ อาจจะบ่ได้แบบว่าสวยงามเลิศหรู ก็เอาตามนั่นแหละ เพราะว่าอุปกรณ์น้ำบานเฮาจะสิมันกะมันกะบ่หลายที่จะอยู่ในเมืองในกรุงเทพในอย่างนี้สิอุปกรณ์มันจะเยอะการตกแต่งบ้านมันจะเต็มกว่านี้ แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ มันก็จะเป็นแบบ สบายตานิดนึงนะคะ บริแต่งแบบรุกรุ่งร่าง เรามาดูห้องแต่งตัวคุณพ่อกันนะคะ ห้องนี้เลยจ้า มาเลย
มาวันนี้เสื้อผ้าเต็มตู้แล้วค่ะ
เต็มค่ะ และที่สำคัญของคุณแม่มาฝากคุณพ่อ ป่านนั้นว่าแยกคนละห้องแต่ชุดอ่าเขาเอ่ยมาอย่างอ่ะชุดแซกชุด